แกมาหน้าด้านยืมเงินคนอื่นแล้วก็ไม่ยอมคืนรู้ไหมว่ามีกี่คนที่เขาต้องเดือดร้อนเพราะแกอะแล้วนี่อะไรยังใช้ชีวิตปกติลอยหน้าลอยตาหน้ารังเกียจ แล้วดูนี่ ออกมาขายของประจานตัวเองงั้นเหรอคิดว่าจะมีใครเขาซื้อของแกไงคนอย่างแกไม่ควรมีที่อยู่ในสังคมไอ้คนไม่มีความรับผิดชอบ
เสียใจแล้วลูกที่โดนเขาด่า
มันก็อดคิดไม่ได้หรอกแม่
แล้วคนเมื่อกี้เนี่ยติดหนี้เขาไว้หรือเปล่าแล้วลูก
ผู้หญิงคนเมื่อกี้ ฉันไม่ได้ติดหนี้เขาหรอกแม่ แต่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าหนี้ของฉัน
แล้วทำไมไม่อธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าเรานะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราก็พยายามอยู่จะไม่หนีไปไหน
ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะแม่ ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้ว ที่ผ่านมา ฉันก็เหมือนกับแก้ตัว ไม่คิดที่หาทางแก้ไข ผมควรยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมา ผมก็ทำผิดจริงๆนะครับแม่
เมื่อไหร่แกจะคืนเงินฉันสักทีนะฮะ รู้ไหมว่าฉันน่ะเดือดร้อนมาแค่ไหนอะ
ก็ตอนนี้ฉันไม่มีฉันจะเอาที่ไหนมาให้แล้ว
นั่นน่ะมันเป็นเงินฉันทั้งหมดนะ ที่ผ่านมาฉันคิดว่าแกเป็นลูกเป็นหลาน ฉันเลยให้แกยืม แต่ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นคนแบบนี้
เนี่ย งั้นรอสิ้นเดือนแล้วกันฉันหาเงินมาได้ฉันจะรีบคืนให้
ฉันไม่เชื่อแกแล้วอ่ะ แกผัดฉันมานี่จะครึ่งปีแล้วนะ
อืมนี่ตกลงจะเอาไหมเนี่ยฮะ เนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนฉันจะหาเงินมาคืนให้ตามนั้นนะ
ฉันไม่เชื่อ ทำไมแกพูดปัดไปปัดมาไม่มีความรับผิดชอบเลยอะ
นี่ตกลงจะเอาไม่เอาเอาไม่เอาเนี่ยฮะถ้าจะเอาก็สิ้นเดือน
เออ ก็ได้ แล้วฉันจะกลับมาใหม่นะ
ไอ้บุ๋ม เป็นหนี้ป้าเขาทำไมไม่คืนป้าเขาไปวะ
เอ้า ก็ไม่มีจะเอาที่ไหนให้อ่ะ
พูดแบบนี้ไม่สงสารเขาวะ ดูว่าทางเขาเดือดร้อนนะเว้ย
โหนี่เดือดร้อนอะไรวะกิจการน้ำพริกเขาออกจะใหญ่โตไอ้แค่ฉันไม่คืนเงินสี่ห้าหมื่นเนี่ยมันไม่ทำให้กิจการของเขาเนี่ยมันล่มไปหรอกโธ่
พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะเว้ย ยืมเงินคนอื่นมาแล้วมันก็ต้องคืน
นี่ มึงเพื่อนกูปะเนี่ยฮะไปเข้าข้างคนอื่นนี่มึงเพื่อนกูปะเนี่ย
เพื่อนนี่แหละก็เลยพูดในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ
นี่มึงไม่เคยลำซิ่งใช่ไหมมีแต่ทำให้คนอื่นรำคาญกูรำคาญนะเนี่ย เสียเวลาดูบัวผันหมด แม่ เฉียบเลย ได้ยอดเนื้อๆแบบนี้บ่อยๆก็ดีสิวะจะได้หายใจคล่องๆหน่อย เงาวับเลยกู
เฮ้ยบุ๋ม ทำงานมีเงินแล้วนี่ก็ มีเงินไปใช้หนี้ป้าเขาแล้วดิ
ใช่เชยแล้วเราต้องเก็บไว้หมุนก่อนนี่ แกไม่เห็นนะโทรศัพท์ฉันเก่าแล้วด้วยต้องเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยบุ๋ม ทำแบบนี้มันเหนียวหนี้นี่หว่าไม่สงสารลูกหนี้เขาเหรอ
จะไปสงสารทำไมแล้วคนพวกนั้นนะมีเงินจะตายนี่คิดดูดีๆนะถ้าเขามีเงินไม่มากพอนะเขาจะมีเงินให้คนอื่นยืมหรือเปล่าเอ๊ะคิดดูดีๆ
ตรรกะอะไรวะเนี่ย เป็นหนี้ก็ต้องคืนเขาดิวะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เขามีเงินหรือไม่มีเงินน่ะมันก็เป็นเพราะว่าเขาทำมาหากินของเขาไม่ใช่เหรอ
ถ้าฉันมีเงินน่ะเดี๋ยวฉันก็คืนเองแหละแล้วแกเป็นอะไรมากกว่าวะเจอหน้าแกทีไรคุยแต่เรื่องเนี้ยทำไมนี่ฉันยืมเงินแกเหรอวะ ฉันไม่ได้ยืมเงินแกนะเว้ย นี่น่ารำคาญมากเลย
ไอ้บอม นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนน่ะไม่เตือนหรอกนะ
ชวิน รู้เรื่องยัง
เรื่องอะไรวะแม็ก
ก็ป้าเมาอะดิแกเครียดเรื่องเงินนี่ร้องไห้จนเป็นลมหมดสติเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
ฮะ ป้าเมาอะนะ
ใช่ ฉันเพิ่งไปเยี่ยมมาเมื่อกี้
แม่บอกว่าแม่หาเงินมาลงทุนทำของส่งลูกค้าไม่ทัน เลยทำให้ออเดอร์ขาดไปหลายเจ้า ลูกค้าทุกคนบอกให้แม่หาเงินมาจ่ายค่าเสียหาย เลยทำให้แม่เครียดจนเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นเพราะว่าแม่ใจดีเกินไป เอาเงินไปให้คนที่ไว้ใจยืม พอถึงเวลาเขาก็ไม่เอามาคืน จนเจอปัญหากับตัวเอง
เฮ้ย พวกลูกหนี้จะรู้ไหมเนี่ย ว่าป้าเมาจะต้องเจออะไรบ้าง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลมา ก็มีแค่พี่สองคนนี่แหละค่ะ แล้วก็มีเจ้าหนี้โทรมาถามแม่ว่า จะเอายังไงกับค่าเสียหาย บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ด่า
น่าเห็นใจจริงๆเลย เป็นคนมีน้ำใจแท้ๆเลย แต่กลับต้องมารับเวรรับกรรมแบบนี้แทน
นี่ตกลงจะเอายังไงจะรับผิดชอบยังไง
คุณนายครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ที่นี่โรงพยาบาลครับ
ใจเย็นเหรอฉันเสียหายนะรับปากลูกค้าไว้ว่าจะส่งน้ำพริกอะแล้ววันนี้ไม่มีน้ำพริกให้เขาแล้วฉันจะต้องทำยังไง
ใช่ ไหนจะเงินที่เอาไปคืนเขา และไหนจะค่าปรับอีก
แต่ว่าแม่หนูไม่ได้ตั้งใจจะเบี้ยวนะคะ นี่เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ แม่หนูก็ไม่เหลือเงินแล้ว เอาเงินลงทุนไปให้คนอื่นเขายืมหมดแล้ว แม่หนูไม่เหลือเงินหมดแล้วจริงๆนะคะ
นั่นมันปัญหาของพวกแกไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
จริงยังไงพวกแกก็ต้องชดใช้
นี่แม่เป็นไงโทรศัพท์ใหม่สวยเปล่า
อืมสวยดี แต่มีเงินนะก็ใช้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะลูก เอ้าชวินมาทำอะไรลูก
สวัสดีครับ ไอ้บุ๋ม ฉันมีอะไรแกดูวะ
อะไรวะ
นั่นน่ะ แม่เมาเขาไม่น่าจะแค่เป็นลมนะเว้ย อาการเขาหนักขนาดนั้นน่ะ ดีนะที่เส้นเลือดในสมองเขาไม่แตก ไอ้บุ๋ม อย่างที่ฉันเคยคุยกับแกเห็นไหม มันเกิดเรื่องจนได้ นี่แกยืมตังค์เขาแล้วไม่คืนน่ะเขาเดือดร้อนนะเว้ย เขาไม่มีเงินไปต่อยอดธุรกิจไม่มีเงินไปทำของต่อ แต่ตอนเนี้ย ลูกหนี้เขามาตามเห็นว่าเจ้าหนี้จะให้จ่ายค่าปรับด้วยนะ
ขนาดนั้นเชียวเหรอวะแค่ฉันไม่คืนเงินนะเว้ย
เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กนะเว้ย แต่มันก็ล้มกันเป็นลูกโซ่ไง แกลูกสาวเขาไหมนั่นน่ะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็ต้องมาโดนด่าโดนเจ้าหนี้มาตามด่าที่โรงพยาบาลน่ะ
นี่บุ๋ม แกทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่มีความรับผิดชอบเห็นไหมว่าคนอื่นนะเขาเดือดร้อนเพราะแก
ฉันไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้นี่แม่แกแค่ฉันไม่คืนเงินน่ะ
นี่แม่ว่าแกนะ ต้องหัดนึกถึงใจคนอื่นเขาบ้างนะ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราสมมุติว่าเรื่องที่เกิดอยู่เนี่ยเป็นแม่ต้องอยู่โรงพยาบาลแบบนั้นนะ แล้วคนที่ถูกด่าก็คือลูกสาวเขา แล้วถ้าเป็นแกนะแกจะคิดยังไงบ้าง
พี่คืนเงินให้แม่หนูหมื่นห้าก่อนนะ ส่วนที่เหลืออีกสามหมื่นห้าน่ะพี่จะรีบหามาคืนให้
ขอบคุณค่ะ ต้องให้แม่หนูเป็นขนาดนี้ก่อนเหรอ พี่ถึงจะเอาเงินมาคืนได้ แล้วเนี่ย หนูก็คิดว่าพี่จะเอาเงินมาคืนทีเดียวทั้งก้อนซะอีก
พี่ก็หาได้เท่านี้แหละเอามือถือไปขายแล้วก็รวมกับเงินที่เหลือมันมันได้เท่านี้จริงๆ
แล้วที่เหลือแม่หนูจะได้คืนตอนไหน แม่หนูยังจะได้คืนอยู่ใช่ไหม
พี่รู้นะว่าตอนนี้คำพูดพี่มันดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ยังไงเนี่ย พี่จะหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดนะไอ้
เดี๋ยวแหละ ที่พอแกเริ่มมีเงินแกก็เริ่มทยอยใช้หนี้อ่ะถือว่าเริ่มมีความรับผิดชอบไหมเนี่ย
คิดคิดไปฉันก็รู้สึกผิดจริงๆนะวะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าฉันจะทำให้คนอื่นเขาเป็นได้ถึงขนาดนี้ ที่ผ่านมาฉันแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลย ต่อไปนี้นะเว้ยฉันจะทำงานรีบหาเงินไปใช้หนี้เจ้าหนี้คนอื่นเขาด้วยจะได้ไม่ต้องมีใครมาเดือดร้อนเพราะฉันอีก
น่าจะคิดได้นานแล้วเนี่ย
อยู่นี่เองไอ้ตัวดีไอ้คนหน้าด้าน นี่ฉันเนี่ยเมื่อไหร่จะคืนฮะ
เอ่อคือพี่ผมผมผมกำลัง
นี่ ผมผมอะไรกัน จะแก้ตัวอะไรอีก นี่ฉันเห็นข่าวกันแล้วนะข่าวแม่เม่าเนี่ย เขาแชร์กันให้ว่อนเลย แกนี่มันหืมทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปทั่วแบบนี้เนี่ยไม่รู้สึกผิดบ้างเลยหรือไงฮะ
จริง และยังมีหน้ามาลอยหน้าลอยตาอีกหน้าด้าน
เอ่อคือคือ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะคำพูดของแกมันไม่เหลือความน่าเชื่อถือแล้ว
พวกแกใจเย็นดิ ตอนนี้จั๊กบุ๋มเขา
อะไรแกจะแก้ตัวแทนมันเลยนักหนาฮะอยากโดนด่าคนหรือไง
คนแบบเนี้ยไม่ควรมีที่ยืนในสังคม
แกเป็นคนเนรคุณไอ้คนเห็นแก่ตัว
แล้วนี่อะไร ยังจะกล้าเดินออกมาจากบ้านอีกนะข่าวป้าเมาอ่ะเขารู้กันหมดแล้วมีแต่คนก็ด่าสาปแช่งกันทั้งนั้นแหละถ้าเป็นฉันอ่ะฉันไม่กล้าออกมาจากบ้านหรอกนะ
ไอ้บุ๋มเป็นดีกว่าไหม
ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนแบบเนี้ยทำมาหากินไม่เจริญหรอก
แต่จะว่าไปนะแกก็เก่งขึ้นแล้วนะลูก ที่อดทนมาได้แล้วก็ออกมาขายของ ทั้งๆที่ยังมีใครต่อใครอะเขาคอยตามด่าแกอยู่ก็เถอะ
ฉันก็ต้องทำให้ได้แหละแม่ ยังมีเจ้าหนี้อีกหลายคนนะ ที่ฉันต้องหาเงินคืนเขาอยู่ ขายของกันนะแม่นะ อ่ะปลาร้าทอดปลาส้มทอดจ้ามีแจ่วลาวปรุงสุกก็มีนะครับดูก่อนได้จ้า หมูส้มทอดก็มีนะจ้าแจ่วลาวปรุงสุกนี่อร่อยอร่อยจ้า ปลาร้าเป็นปลานิลครับปลาส้มเป็นปลาจีนจ้าหมูส้มของเรานี่เปรี้ยวน้อยอร่อยมากจ้า
ฮัลโหลจ้าที่รัก อะไรนะ อยากกินปลาร้าทอดเหรอ ได้สิ เดี๋ยวฉันซื้อไปฝากนะ จ้า จ้า เดี๋ยวรีบกลับนะ
รับอะไรดีครับ
อันนี้ขายไงครับ
เอ่อพอดีผมขายปลาร้าทอดแล้วก็ปลาส้มทอดครับแต่ว่าตอนนี้มันหมดแล้วเหลือแต่แจ่วลาวปรุงสุกนะครับพี่หกสิบห้าบาทครับ
แจ่วลาว งั้นเอามาสักสามกระปุกแล้วกัน
ได้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุน
ที่อยากจะอุดหนุนเนี่ยนะ เพราะอยากจะให้โอกาสนายอ่ะได้มีเงินไปใช้เจ้าหนี้กับคนอื่นเขา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันก็เห็นนายพยายามหาเงินมาใช้หนี้ทุกคนอยู่ ถือว่าเริ่มกลับตัวแล้ว อันนี้
ถอนตังค์ให้นะครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องถอน
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดว่าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวบอกต่อให้แล้วกันนะ
ได้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปลาร้าทอดปลาส้มทอดจ้าแต่หมดแล้วนะตอนนี้เหลือแต่แจ่วลาวปรุงสุกจ้า แม่เดี๋ยวกินข้าวกันนะ
แบบนี้สิจั๊กบุ๋ม ที่เขาเรียกว่าเลิกแก้ตัวและเริ่มแก้ไข ทำดีแล้วว่ะเพื่อน
ป้าเมาครับ ผมขออนุญาตคืนเงินงวดสุดท้ายที่ผมค้างป้าไว้นะครับ แล้วผม กราบขอขมาป้าเมาด้วยนะครับ ที่ผมทำให้ป้าเมาเนี่ย เสียใจแล้วก็รู้สึกไม่ดีกับผมครับ
แกเอาเงินมาคืนฉันครบอ่ะ ฉันกับแกนะก็ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ฉันน่ะอโหสิกรรมให้แก
เรื่องนี้ ผมก็คิดไว้ในใจตลอดเลยครับ ป้าเมา ช่วยเหลือผมจนตัวเองลำบาก
ขอบใจแกมากเลยนะ ที่เอาเงินส่วนที่เหลือมาคืนฉันจนหมด ฉันกับลูกอ่ะ ก็ไม่ได้โกรธอะไรแกหรอก แต่แกก็ต้องเข้าใจฉันนะ จะให้ฉันอ่ะไปรู้สึกดีๆกับแกเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ มันคงไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่ไว้ใจใครแล้ว
ผมเข้าใจครับป้า ผมต้องขอโทษป้าอีกครั้งนึงนะครับ น้องไอ้ พี่ขอโทษนะ นี่ พี่เอาแจ่วลาวมาฝาก
แล้วตอนนี้เหลือของใครอีกลูกของโอรานให้เขาหรือยัง
ใช้ครบทุกคนแล้วนะแม่
คงจะไม่ได้ติดหนี้ใครเข้าไปทั่วอีกแล้วนะ ได้ข่าวว่าคืนเงินเพื่อนฉันไปหมดแล้วนี่ที่โรงงานอะ
แนนแม็ก ตอนเนี้ยจั๊กบุ๋มอ่ะเขาไม่เหมือนคนเดิมแล้วนะ เฮ้ยนี่ ปลาร้าแซ่บปลดหนี้เนี่ยอร่อยนะ ลองเปิดใจหน่อย คนเราอะเคยผิดพลาดอะเขาแก้ไขอยู่
อืม ฉันเข้าใจนะ ส่วนตัวฉันเนี่ย ฉันก็เห็นถึงความพยายามที่จะกลับตัวกลับใจ ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วล่ะ แล้วเธอแนน
อย่าว่าฉันเลยนะ ฉันอคติไปแล้วอะ จะให้กลับมาไว้ใจเหมือนเดิมอะก็คงยาก แต่ถ้าสังคมเขาเริ่มให้โอกาสแกอะ ก็อย่าทำซ้ำซากอีกล่ะ อืมเห็นเขาบอกว่าแจ่วลาวอร่อยนักอร่อยหนาเอามาลองชิมสิ
เอ้า เฮ้ยรอฉันก่อนดิ
แนนเขาคิดแบบนั้นนะเขาก็ไม่ผิดหรอกนะลูก แม่เมาก็เหมือนกัน ที่เขาไม่ไว้ใจลูกก็ต้องเข้าใจเขานะ
ผมเข้าใจครับแม่ เรื่องเนี้ยผมเป็นคนก่อ มันก็สมควรแล้วละครับ ที่ผมจะได้รับในสิ่งที่ผมกระทำต้องขอบคุณสังคม ขอบคุณใครอีกหลายคนเลย ที่ยังเปิดโอกาสยังช่วยเหลือ ยังให้กำลังใจแล้วก็อุดหนุนสินค้าผม